สวัสดีครับคุณผู้ชมคลิปนี้ผมได้นำเอาประเด็นข้อสงสัยนะครับเกี่ยวกับการหาเสียงเลือกตั้งขององค์การบริหารส่วนตำบลนะครับที่คุณผู้ชมสงสัยว่า ผู้ที่จะสมัครเป็น สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลหรือนายกเนี่ยนะครับ หรือผู้ที่ยังดำรงตำแหน่งอยู่ก็ตามเนี่ยนะครับแล้วก็ใกล้จะครบวาระในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้สามารถไปทำหน้าที่เป็นพิธีกรในงานบวชนะครับในงานแต่งงานศพงานวัดงานประจำปีต่างๆได้หรือไม่นะครับคุณผู้ชม ตรงนี้นะครับ คำตอบก็คือสามารถกระทำได้นะครับตามหนังสือสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งที่ เลขที่ หนึ่งสี่สามหกสอง ลงวันที่ สาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับคุณผู้ชม เป็นเรื่องของการตอบข้อหารือแนวทางปฏิบัติการปฏิบัติหน้าที่ของสมาชิกสภาท้องถิ่นหรือผู้บริหารท้องถิ่น ในประเด็นข้อที่สามนะครับเป็นกรณีการหารือว่าผู้ที่ยังดำรงตำแหน่งอยู่หรือที่จะสมัครรับเลือกตั้งก็ดีนะครับสามารถไปทำหน้าที่เป็นพิธีกรในงานบวชงานแต่งงานศพงานวัดงานประจำปีปิดทองไหว้พระได้หรือไม่ คำตอบก็คือ สามารถกระทำได้นะครับสามารถกระทำได้ แต่ว่าจะต้องพึงระวังมิให้มีการกระทำฝ่าฝืนมาตรา หกสิบห้า หกสิบเก้า แห่งพระราชบัญญัติเลือกตั้งท้องถิ่นก็คือในเรื่องของการหาเสียงเลือกตั้งนะครับไม่กระทำความผิดเกี่ยวกับลักษณะต้องห้ามในการหาเสียงเลือกตั้งเราไปทำหน้าที่ เราก็ทำหน้าที่พิธีกรไปตามปกตินะครับอาจจะไม่ได้ไปพูดเกี่ยวกับเรื่องของการหาเสียงหรือไปกระทำความผิดต่างๆเกี่ยวกับลักษณะต้องห้ามที่เขากำหนดห้ามเอาไว้เพราะฉะนั้นเราทำตามหน้าที่ปกติที่เราเคยทำอยู่เนี่ยสามารถกระทำได้นะครับ